โอเคอัดแล้วครับ นี่ครับเรา
พี่ขี่ Z800 มาให้ดูพี่ขี่ Z800 มาให้ดู
ดูคลิปอยู่เหรอ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยววันหลังเอามาแต่จะเอามาทำอะไร <laughs> ขับมาเล่นเหรอ ไว้ถ้าผ่านมาเดี๋ยวเอามา มีแฟนคลับอยู่ร้านยามาฮ่าด้วยนะครับผม อ๋อ ถึงว่ารู้ว่าพี่ขับแรงนะครับ นี่ถ่ายรูปกับทีมยามาฮ่า เดี๋ยวนะ อันนี้ติดตามอยู่ถ่ายรูปหน่อยครับ หมดเลยก็ได้ครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ โอเค1 2 3โอเคอีกรูป1 2 3โอเคครับไปละ ได้ เอาคาวามาศูนย์ยามาฮ่าเลยเหรอ <laughs> โอเค น้องบอยขับคาวามาสู่ยามาฮ่านะหามากครับ โอเคไปละ จัดไป ซิ่งครับโทษทีครับช่วงนี้ไม่ได้เอา Z800 ออกมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวกลับด้านโน้นดีกว่าป่ะ ฮึบไม่พ้นฮึบ ไฟเขียวพอดีเลย ไปแล้วกลับบ้านไป เดินเล่นห้างดีกว่าวันนี้สบายใจพักผ่อนนิดนึง เมื่อวานไลฟ์แชทไปแล้วยังหนักหน่วง พูดจนหมดเสียงครับเฮ้ยทำไมกระจกโคตรลายเลยเดี๋ยวนะ ศูนย์ล้างรถให้แต่ว่าไม่ได้เช็ดกระจกนะ ไฟเครื่องขึ้นนี่เป็นเพราะจุดระเบิดสงสัยเกี่ยวกับท่อหรือเปล่าครับ ระเบิดป้องป้องป้อง นะ สักพักเครื่องระเบิดอะไรเงี้ยต้ม โอ้ไม่ขนาดนั้นนะครับพี่ รถแรงช่าง มันครับผม แผ่นชาร์จ600กว่าบาทขับมันก็โอเคแล้วคุ้มครับผมค่าน้ำมัน200-300ยังจ่ายได้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ หล่อลื่นกว่าเดิมนะครับผมนี่ครับสุดหล่อแล้วมันลื่นด้วยนะครับ โอ้ขับนุ่มจริงครับ เล่นโค้งไปแล้วให้โค้งขวานี่ท่อนี่หว่าลืมไป เจอโค้งขวานี่ต้องรำลึกถึงท่อประจำครับว่าท่อเราอยู่ขวามือนะอย่านะ ล้มมานี่สงสารท่อครับคนไม่น่าเป็นไรครับ ล้มจนเชี่ยวชาญแล้วนะครับ คือล้มบ่อยก็ดีนะ เราจะรู้วิธีลงอะไรเงี้ยไม่เจ็บตัวอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ผมก็ล้มเองนั่นแหละครับ ไอ้ปัญหารถชนนี่ ไม่มีครับผม น้อยครั้งที่จะไปขับชนอะไรเงี้ยคือแบบน้อยครั้งจริงๆแต่ไอ้รถล้มนี่ตั้งแต่เด็กแล้วครับคือชอบทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านอะไรเงี้ย ซ้อนสามยกล้ออะไรเงี้ย แล้วก็อะไรกับไอ้ เล่นโค้งแบบ ดีมนะลงโค้งนี่แบบเข่าแทบเช็ดพื้นอะไรเงี้ย ไปเลยครับถลายโอ้ยหรือ กิ้งกระจายครับหมวกไม่ใส่ครับ สมัยเด็กไม่เคยใส่หมวกเลยครับ คือถึงบอกว่า คนที่ขับบิ๊กไบค์เนี่ย อายุน้อยมันไม่ดีนะครับคือจะไม่มีความคิดอะไรสักอย่าง ความคิดจะน้อยมากครับที่จะแบบรู้จักรักตัวเองรักชีวิตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมยังแบบไม่รู้เรื่องเลยครับคือ คนที่จะเริ่มคิดชีวิตรักชีวิตตัวเองคือคนที่อยู่ในวัยทำงานนะครับถูกไหมครับเพราะว่ามันจะเจออะไรรู้ไหมครับ ต้องไปงานศพงานแต่งเอ้าเดี๋ยวเฮ้ยเมื่อวานเจอกันหลัดๆเลยวันนี้รถชนตายอีกแล้วโอ้โหแบบมันเป็นอะไรที่สะเทือนใจครับทำให้เรารำลึกว่าชีวิตมีค่าอะไรเงี้ย นั่นนะครับคือเหตุผลที่ผมบอกว่า เด็กอ่ะไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้นะครับ น้องๆเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดถึงว่าถ้าเราเป็นอะไรไปพ่อแม่จะรู้สึกยังไงครับ เพราะว่าไม่เคยมีลูกจริงไหมครับ เราเป็นเด็กอ่ะเราไม่เคยมีลูกเราจะไม่รู้ถึงว่าความรักความห่วงลูกเป็นยังไง พ่อแม่อดกินได้แต่ลูกต้องห้ามอดกินอะไรเงี้ย คือผมก็เพิ่งมาเข้าใจเมื่อวันที่ผมมีลูกอะว่าเฮ้ยถ้าผมเป็นอะไรไปนี่มันยิ่งกว่าเสียใจอะแบบ ลูกจะอยู่ยังไงวะแฟนก็ไม่ได้ทำงานใครจะดูลูกวะใครจะดูเมียวะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น ใครที่ขับรถตัดหน้าผมเลยต้องรอบตัดใส่นะครับ แล้วก็บางทีก็ต้อง ไฟออกท่อใส่พ่นมังกรไฟใส่เลยครับผมเรามีระเบิดในตัวหรือจะเรียกว่าปืนนะครับแมกนัม.38นะครับผม ปั้งทีเดียวแม่งโอ้โหรถเก๋งนี่หลบเลยครับ แค่นี้ครับไม่มีอะไรหรอกครับคือชีวิตใครใครก็รักนะครับ บางทีบางคนมาดูchannel ผมอาจจะไม่พอใจครับเว้ยไม่ขับรถอย่างนั้นว่าซิ่ง รอบตัดใส่คนอื่นหรือขับจุดระเบิดโอ้ยไฟออกท่อขับซอกซอกแซกโอ้โหมันก็เพื่อความปลอดภัยแหละครับ แต่ให้ขับต่อตูดรถเก๋งแล้วมีรถเก๋งมาจี้ตูดแบบอันตรายกว่าอีกครับ ขอหนีรถเก๋งดีกว่าครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับรถเก๋งหรอกครับคือ ผมก็ขับรถเก๋งครับ รถเก๋งผมก็ขับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ผมก็จะรู้หมดครับรถเก๋งเป็นไงอารมณ์ไหนมอไซค์เป็นไงอารมณ์ไหนอะไรเงี้ย ทำไมงัด quickshifter ไม่ขึ้นวะ อย่าบอกนะช่างถอดสาย quickshifter ออก เดี๋ยวแล้วนี่ใส่กล่องเดิมให้เปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอ้ quickshifter ยังใช้ได้อยู่นะครับโอเคครับ สบายใจแล้วเฮ้ยรองเท้างัดเกียร์บ่อยๆนี่อันตรายนะเดี๋ยวขาดเป็นรูอีกซื้อมาแพง เสียดายตังค์ครับ ตอนนี้ต้องประหยัดทุกอย่าง ใช้เงินอย่างประหยัด ลงทุนอย่างเดียวครับ มันลื่นดีนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นี่ครับ นี่ขนาดผมมาอย่างนี้ยังจะเลี้ยวอีกนะครับ นะดีมากเลยนะ แทนที่จะให้มอเตอร์ไซค์ปุ๊บไปก่อนแล้วก็ค่อยเลี้ยวไม่เป็นไรครับไม่ว่านะกับน้ำใจครับแบ่งๆกันไป เก๋งกับมอไซค์ ว้าวน้ำ เฮ้ยวันนี้ลืมโชว์ครับรถมีทะเบียนแล้วได้ทะเบียนที่หายไปแล้วนะครับ เลี้ยวช้า ตัดหน้ามันโอ้โห10 ล้อใจเย็นครับพี่ พี่ย้อนศรมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวเจอผมยิงตดปุ้ง สนุกดีนะรถมีไฟอะไรเงี้ย คือไอ้ไฟที่มันขึ้นบนหน้าปัดผมเนี่ย มันเกิดจากเขาร้านเขาศูนย์เขาบอกนะครับก็ต้องเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างครับ ทุกอย่างผมไม่ได้เชื่อคนง่ายเสมอไปครับ ก็บอกว่าไฟมันเป็นกล่องไฟมันจ่ายไฟเกินครับ แผ่นชาร์จไฟอาจจะมีปัญหาเสื่อมอะไรเงี้ย เรื่องของการจุดระเบิดองศาจุดระเบิดอะไรพวกนี้ไม่เป็นไรหรอกครับมัน แผ่นชาร์จไฟ600กว่าบาท ขับสู้ขับสนุกอยู่เป็นสัก5 เดือนก็คุ้มแล้วครับ เราลองดูครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานี่เครื่องแรงดีขึ้นไหม แต่ใช้ได้อยู่ครับ โอ้ย125โอเคแล้วถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเลย เฮ้ยเลยจริงๆด้วยชิบหายละ โอ้ไม่เลยครับเราระบบเบรกดีครับ เดี๋ยวต้องไปหาผ้าเบรกที่แบบเบรกทีเดียวแล้วอยู่อึกอะไรเงี้ยดีๆหน่อย ถึงบ้านแล้วครับผม กดติดตามด้วยนะครับทุกคน Subscribe กดไม่ยากครับป๊อกทีเดียวเสร็จแล้วครับคลิกเมาส์ทีเดียวครับกดตั้งแล้วคือเตือนด้วยนะครับผมกดปุ่มอะไรนะจำไม่ได้แล้วครับลืมบทครับกดปุ่มระฆังครับผมบน ไหนวะบนมือถือกดปุ่มลูกเฟืองตั้งเตือนบนคอมหน้าของจองครับผมโอเค ครับแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Z800 จะได้ออกโรงเร็วๆนี้ครับช่วงนี้ขอเอา M-Slaz ซ่อมก่อนนะครับสวัสดีครับ